なんとキャンペーン開催中です。お、抽選配給お願いします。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 します。お願いします。します。規定ポイントへ大当たり。やったね。またのご利用お待ちしてます。
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ แม้ว่าจะหลุดจากการออกหุ่นภาคมูลมาอย่างต่อเนื่องแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นหุ่นที่น่าสนใจอยู่ดี ยิ่งเข้าใกล้ช่วงฉลองครบรอบปีทั้งที ช่วงนี้ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังหน่อยนะครับว่าอยากจะเปิดหุ่นตัวอะไร แล้วก็กลับมาอยู่กับหนึ่งในหุ่นตระกูลเซต้ากันดั้มหมายเลข 3 ซึ่งในเกมก็มีเซต้าสีขาวของอโมโรไปแล้ว คราวนี้ก็มาอยู่กับคิวของเซต้าที่มีสีเหลือง แต่ชื่อของมันนั้นเป็นสีเทา อย่าง zeta gundam TB Type หรือว่าเกรเซต้ามีเซต้าของอโมโรที่เข้ามาในเกมเป็นตัวแรกไปแล้ว ก็คงไม่ต้องอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเซต้ารุ่นที่ 3 มาก ก็หลักๆก็ปรับปรุงให้การแปลงเป็นร่างยานหรือเวฟไรเดอร์นั้นสามารถฝ่าชั้นบรรยากาศได้ดียิ่งขึ้น ภายใต้แรงโน้มถ่วง แต่จุดเด่นของตัว TB Type นั้นก็คือพลังในการยิงที่เหมาะสำหรับการโจมตีระยะไกล ด้วย beam cannon ขนาดใหญ่ที่สามารถเทียบเท่าได้กับ Hyper Mega Launcher ของตัวเซต้าเดิมได้ Double Beam Gatling ที่ติดส่วนโล่และปีกตรงส่วนหางด้านหลัง ช่วยในการควบคุมในขณะที่โจมตี และเพิ่ม thruster เล็กๆน้อยๆตรงส่วนขา ซึ่งตามชื่อเกรเซต้าเป็นเครื่องประจำตัวของเกรวูฟที่ถ้าหากคุณฟังตรงนี้อาจจะงงว่าเขาเป็นใคร แต่ถ้าหากผมพูดว่าหมาป่าสีขาวของฝั่งซีออนแล้วก็คงจะรู้จักกันในชื่อของชิมัสึนากะ แต่เหตุผลที่เกรเซต้าถึงแม้ว่าชื่อมันจะเป็นสีเทา แต่มันดันกลายเป็นสีเหลือง เพราะมันตอบโจทย์ได้ดีกว่าในการที่จะเคลือบกัน beam ให้กับหุ่นตัวนี้ ซึ่งมันก็มีอีกชื่อเล่นหนึ่งว่าบัสเตอร์เซต้าที่แต่งตั้งโดยเจ้าตัวเองนะครับในที่นี้ผมจะขอเรียกเกเซต้าเพื่อเรียกให้ง่ายนะครับสำหรับเกเซต้าที่มีในเกมนี้มีเพียงเดียวนะตอนนี้ cost 650 เป็นหุ่นสายเหลือง แล้วก็ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam เฉพาะของตัวนี้ ซึ่งจะเป็นแบบ e-pack มีทั้งหมด 8 นัด ถ้ายิงออกไป ก็จะเป็น beam นัดเดียว stun ซึ่งสามารถชาร์จได้ ก็จะเป็น beam stun หนักแถมยังสามารถทะลุได้อีกด้วย ก็จะใช้กระสุนทั้งหมด 5 นัด แล้วก็ยังนำมา beam saber ฟันได้แค่ทีเดียว อย่างต่อมา grenade launcher ตรงส่วนแขนมีทั้งหมด 4 นัด ถ้ายิงโดน 3 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็ต่อมา Vulcan Gun ทั้งหมด 60 นัด ยิงโดน 10-20 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา Double Beam Gatling Gun ที่ติดอยู่กับโล่ด้านซ้ายก็จะเป็นปืนกล beam สังเกตว่าเวลาที่ยิงออกไปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าปล่อยทีเดียวหมดชุดนะครับ มันจะมีเว้นสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าหากยิงเกือบครบ2ชุดก็สามารถ stun ได้ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ นอกจากพุ่งซิกแซกไปมาได้ตามภาษาหุ่นคอร์สเยอะ แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ ทีนี้ก็มาดูอีกร่างหนึ่งของตัวหุ่นที่เซต้าทุกตัวก็ต้องมีอย่างร่างเวฟไรเดอร์ ตัวเวฟไรเดอร์มีอาวุธให้ใช้ทั้งหมด 3 อย่าง อย่างแรกก็จะเป็น beam cannon ซึ่งจะเป็นคนละกระบอกกับร่างหุ่น มีทั้งหมด 3 นัด ก็เป็นยิง beam นัดเดียว stun อย่างต่อมา double beam gun ตรงส่วนเอว ถ้ายิงโดน 2 ชุดก็สามารถ stun ได้ แล้วอย่างสุดท้าย double beam Gatling gun ของร่างยาน ซึ่งจะเป็นคนละกระบอกกับร่างหุ่นเช่นเดียวกัน ก็เป็นปืนกล beam เหมือนเดิมแต่ว่า อันนี้ก็จะทำได้แค่ตอดอย่างเดียวไม่สามารถทำ stun ได้นะครับ สามารถ evade ได้ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็ท่าเตะธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ ทีนี้ก็มาพูดถึง skill พิเศษของหุ่นตัวนี้ มี skill ที่คล้ายๆกับเดลต้ากันดั้มนั่นก็คือ ถ้าหากเลือดของเรายังไม่ต่ำกว่า 50%ตัวหุ่นของเราก็จะป้องกันอาวุธประเภท beam ซึ่งอันนี้ข้อดีกว่าของตัวเดลต้ากันดั้มเก่าตรงที่ของเดลต้ากันดั้มเนี่ย ถ้าหากเลือดต่ำกว่า 50%เมื่อไหร่ skill กัน beam มันจะหายไปไม่พอ ค่ากัน beam ของตัวหุ่นก็จะหายไปด้วย แต่ของตัวนี้นั้นแม้ว่า skill กัน beam จะหายไป แต่ว่าค่ากัน beam ของตัวหุ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่เป็นของคู่บ้านคู่เรือนทุกตัวในตระกูลเซต้า เมื่อเลือดต่ำกว่า 30%ก็จะทำงาน skill Biotensor ก็เพิ่มพลังโจมตีค่าป้องกัน ความคล่องตัวและทำให้หุ่นสามารถ evade ได้ 2 ทีแล้ว มันยังมี skill พิเศษแปลกๆอีกอย่างหนึ่งถ้าหากเราอยู่กลางอากาศด้วยนะครับ คุณดูไม่ผิดหรอกครับตัวหุ่นสามารถฟันกลางอากาศได้ แต่ว่าถ้าฟันแบบนี้นะเอามาให้ฟันกลางอากาศ เพราะปกติไอ้พวกที่ฟันกลางอากาศได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าฟันมันจะออกจะดีใช่ไหมครับ แต่ มองว่ามีประโยชน์มากไหม ไม่ เพราะตัวหุ่นมันก็ไม่ได้ฟันอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว คือถ้าแบบเป็นท่าดาบปาดเหมือนเซต้าของอโวโลก็ว่าไปอย่าง แต่นี่มันท่าฟันลงไง ท่าฟันลงแบบ เหมือนเซต้าปกติอะ เอาฟันกลางอากาศมาเพื่ออะไร <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ตัวหุ่นติด skill Biosensor แน่นอนครับมันก็ต้องมีท่า แทงแตงโมในตำนานถ้าหากเรากดพุ่งเป็นเวลานาน ซึ่งก็คือ skill Ram Attack ตอนติด Biosensor ของตัวเซต้านั่นเอง เอาง่ายๆก็พุ่งแล้วชนแรงขึ้น แล้วก็ไวขึ้น ถ้าที่ผมเห็นหลายๆคนก็จะเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวเซต้าไฮเมกาลันเชอร์เก่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเซต้าเหมือนกันแหละ มันก็เลยโดนเทียบ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอารมณ์มันเหมือนกับเดลต้ากันดั้มผสมกับเซต้าพลัส C1 รวมความสามารถโดยรวมของทั้ง 2 ตัวนั้น มาไว้อยู่กับตัวนี้ ตั้งแต่ beam ที่สามารถชาร์จได้ยิง stun ก็ได้ ซึ่งชาร์จเนี่ยก็จะเป็น beam stun หนัก เหมือนกับ C1 แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ skill กัน beam ซึ่งเป็นของที่มีกับตัวเดลต้ากันดั้มมาก่อนแล้ว ตัวหุ่นมันก็เป็นหุ่นที่คอยยิง support ช่วยเพื่อน แล้วก็ขัดจังหวะได้ สบายๆเลย มีอาวุธต่อที่แรงถึง 2 อย่างด้วยกัน ก็เอาเป็นว่าพอฟันไปวัดไปวาได้ เอาไว้สำหรับแบบซ้ำตอนคน stun หรือไม่ก็จังหวะที่ได้นะครับร่างยานก็เหมือนเดิม มีเอาไว้สำหรับ เล่นหุ่นแนวฝูงบินต่ำแล้วก็เข้าไปคุกวงใน แต่ตอนนี้มันก็ ถ้าจะเล่นให้คุ้มจริงๆก็เล่นทั้ง2โหมดก็ยิ่งดี ก็เหมือนกับเป็นเซต้าสายเหลืองครับ แต่แทนที่มันจะเป็น High Mega Launcher แล้วก็ดักซุ่มยิงปืนเป็น snipe ตัวนี้ก็สามารถเดินไปยิงไปได้คอยช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าติดอยู่กับเพื่อนได้ พร้อมกับมีร่างยานเอาไว้หลบหนีหรือว่าจู่โจมแบบฝูงบินต่ำได้นิดหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับเกรเซต้านั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ zeta gundam TB Type หรือว่าเกรเซต้าที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 250 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็เป็นดังนี้ เพิ่มยิงเลเวล4กับ3 Quick Loader เลเวล1 Space Frame เลเวล2กัน beam เลเวล4กับ2 แล้วก็กันฟันเลเวล4ค่าประกันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาที่เล่นในหุ่น cost 650 ที่เหลือก็คือเพิ่มยิงให้มันแรงๆ แล้วก็จริงๆจะใส่เป็นเพิ่มยิงกับเลือดนิดหน่อยก็ได้แต่ว่าปืนหลักของมันเนี่ยมันเป็นแบบ e-pack ก็ใส่ Quick Loader ไปก็ไม่เสียหายอะไร ถ้าหากเราเล่นเน้นยิงเป็นหลัก แล้วก็ Space Frame เพิ่มเลือดกับ boost ให้มันนิดหน่อยส่วนเรื่องอาวุธก็แน่นอนว่าอาวุธทุกอย่างก็เป็นอาวุธประจำตัวของ เกรเซต้าไม่ว่าจะเป็นทั้งปืนหรือว่าดาบรวมไปถึงอาวุธรองของมัน ส่วน skill ครับ มี High Performance Radar Level 3 ที่จะขยายเรดาร์จาก 300 เมตรไปถึง 450 เมตร มี Aerial Melee System สามารถใช้อาวุธที่ support กับ skill นี้ในการฟันกลางอากาศได้ ซึ่งเป็น skill ที่ผมโคตรงงกับตัวนี้มากที่สุดแล้ว Anti Beam Coating Level 3 ก็จะลด damage ที่ได้รับจากอาวุธประเภท beam ลง 30% รวมไปถึงการชะงัก ซึ่งจะแตกต่างของ Delta Gundam ตรงที่ถ้าเลือดต่ำกว่า 50%ปั๊บ ค่ากัน beam หายไปทันที แต่ตรงนี้ก็ยังมีกัน beam เหมือนเดิมแต่แค่ไม่ได้กันมากเท่าตอนที่เลือดมากกว่า 50%แล้วก็ skill สุดท้าย Biosensor Ability Boost เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% ก็จะเพิ่มทั้งพลังโจมตี ค่าป้องกัน ความคล่องตัว ในระหว่างที่ skill ที่ทำงานก็จะไม่สนการชะงักใดๆ ทีนี้ก็มาดู skill ร่าง Wave Rider กันบ้าง Emergency Evacuation System Level 1 ก็สำหรับร่างยานนะครับ สามารถกดกลิ้งได้ ไอพวก Ram Attack กับ Biosensor ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ขอข้ามมาที่ Ram Attack Biosensor ไปเลย skill นี้สามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวเรานั้นติด skill Biosensor ถ้าหากเราทำการกดพุ่งเนี่ยก็จะเพิ่มพลังในการชนของยานอีก 2,000 แล้วก็ลดการได้รับ damage ลงอีก 50% ในขณะที่ทำงานอยู่ ก็เอาง่ายๆถ้าเรายิ่งพุ่งก็จะยิ่งชนแรงแล้วก็ได้รับ damage น้อยลงระหว่างที่พุ่งอยู่นั่นเอง ก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้มีเซต้าขาวมีเซต้าเทาแต่สีเหลืองมาละก็น่าจะเหลือแค่ตัวที่รู้ๆกันอยู่นะครับแถมสายแม่งแบ่งออกมาชัดเจนด้วยเซต้าขาวก็เป็นสายฟ้าเซต้าเทาก็เหลืองเซต้าแดงก็คงไม่น่าจะพลิกโผล่ไปเป็นสายอื่นนอกจากสายที่เหลืออยู่นะครับแต่จะมาเมื่อไหร่ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสลับ zeta gundam TB Type หรือว่าเกรเซต้านั้นไม่ได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
お仕事の時間だよ。
ตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวกว่า
モビルスーツ順次発進。
<laughs> หุ่นแดงเต็มบ้านเต็มเมืองในช่วงหุ่นเหลืองออกใหม่ก็คือ ช่วงเวลาที่กำลังเล่นอยู่ในยามวิกาลแล้วก็เต็มไปด้วยคน หลอนจิต ยกตัวอย่างก็เอาง่ายๆแบบว่าเล่นเซต้า
じゃあ作戦開始。
เอาโมโรแล้วก็ลากบีมไฮเมก้าทั้งเกมตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่ bad joke แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงในเพย์ไปแล้ว เห็น ซิบูเลต สักล่างหนึ่ง งัดก่อนเลยเปิดประเดิม
中継地点制圧したよ。
ซิบูเลตธรรมดา ไม่ทัน อู้แน่
中継地点
แน่จะเล่น rocket punch จะเล่น rocket punch เหรอฮะ ไม่เป็นไรอยู่แถวนี้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันเอาฟันเนลมาต่อเราอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูไม่หวั่นเกรง เฮ้ย <laughs> หุ่นแดงตัวนั้นอะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
นานไปก็ไม่ดีไปดีกว่า ขอเน้นลงกับเพื่อนดีกว่า หลังครับพี่หลังครับหลังครับโอ้โหผู้เป็นนันขาดคำ <laughs> กูเจอคนหลอนจริงด้วย ลากปืนเราแม่งลากไม่รู้ <laughs>
味方がやられたよ。
โอสตีนเดี๋ยวยึดก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ยึดแน่ๆเร็ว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 เยี่ยม
中継地点制圧したよ。
มาวัดใจคนกันดีกว่าครับ อีกนัดหนึ่งทัน
攻撃支援が実施されるよ。
ไม่ตาย ชนไม่ทันแน่ๆชนไม่ทันแน่ๆโอ้แล้วกูอยู่กลางดงด้วย
回避して攻撃。
เอ้ยเดี๋ยว
敵の
นี่อะไรอะไรอะไร
後方部隊
เมื่อกี้ผมเห็นตาไม่ฝาดใช่ป่ะ
支援攻撃が来るよ。
ตัวอะไรถือบาซูก้าคู่วะ
砲撃終了だ。
ไอ้นี่ป่ะ ไอ้มันกันดั้มหมายเลข5
支援砲撃。味方が敵のモビルス
เอ้ยไม่ใช่หมายเลข 5ดิหมายเลข4หมายเลข4เออหมายเลข4บูสเตอร์ เหลือชักดาบครับสวัสดีครับ
敵のモビルスー
อันนี้คือวันหลอนจริงๆใช่ไหมเนี่ย อุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ เพิ่งเห็นเป็นหุ่นแดงไม่อยากไม่หาเรื่องแล้วครับ ขอนัดหนึ่งได้ป่ะ อยากยิงนัดหนึ่งขำๆอ่ะเดี๋ยวยืนรอตรงนี้มา พี่เข้ามาพี่เข้ามา นั่นแหละ <laughs> ไว้ละ อยู่แถวนี้แหละ
攻撃支援が実施されるよ。
มีฐานอีกวะเอ้ยไม่เอา
危険エリアから回避しておこう。
รอเกณฑ์อยู่แถวนี้แหละ รอเขาเป็นเหยื่อลมไป
後方部隊、攻撃が来るよ。
เฮ้ยใครปล่อยของอะไรไม่รู้ไปกันละ
攻撃終了だよ。あっちゃー、支援攻撃失敗だね。
สวัสดีครับ เอ้ยโอ้ใช่อีกด้วยโอ้ หมายเลข4อันเรื่องลือใช่ไหมมึงชาร์จอีกรอบหนึ่ง <laughs> มึงชาร์จอีกรอบหนึ่งชาร์จไปชาร์จไปชาร์จไป เสียเวลานั่งชาร์จกับการที่ไม่ต้องมานั่งโดนต่อทีละเฮ้ย
まだまだ戦闘に問題ないダメージだよ。
รู้สึกว่าจะมีคนเล็งเยอะปล่อยก่อนแล้วกัน เขายังอยู่ข้างหลังนั่นอยู่นะครับแต่เราจะไม่สนใจอะไร เราจะยิงต่อไป เอาแม่งลืม reload กระสุนทิ้งไว้อีก นี่ครับ
味方がやられたよ。
มึงก็ชาร์จสนุกเลยไป
敵のモビルスーツを撃破。
ใครไม่รู้อยู่ใต้ตีน อยู่แถวนี้แหละ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อ๋อ silver bullet แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ยิงต่อไปก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผมไอ้นี่อยู่ได้ยาวๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเหี้ยแม่งเลยอินคอม ไม่โดน
ダメージ上がってるよ。
โอ้อันนี้อันตรายละถอยก่อน
味方がやられたよ。
แล้วก็แวะยิงแวะยิงครับนัดไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยใครมาไม่รู้ แตงโมไม่เอาไม่ทันเฮ้ย อะไรยิงกู อ๋อทาวเซียมั้ง เฮ้ยเขาพี่คนเฮ้ยพี่คนนั้นเขาได้ยิงปืนผมใจอยากแล้วยินดีกับเขาหน่อยเร็ว
好調だね。
หมายเลข4คง พี่ ขออนุญาต อุ้ยไม่โดน เอ้ยไม่ยิงโดนแล้วแต่ว่าชนไม่โดน ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวนำให้เดี๋ยวให้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
นั่นแหละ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 เยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่เยี่ยมมากพี่ พี่ทำได้ดีแล้ว เอาพี่โดดทำไมเนี่ยเอ้ยฟันดีนะมันฟาดไม่ล้ม
今のところ優勢だね。
วุ่นวายเหลือเกินว่ะ ตอนนี้บวกบ้างไม่ได้ละเลือดเริ่มน้อย ขอต่อแล้วกัน
味方が敵のモビルスーツを撃破。
สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจทย์มาโจทย์มาเฮ้ยแต่โจทย์ยังไม่ได้มาหาเราเลยสักรอบไงอุ้ยนั่นไงโดนไม่ทันขาดครับ
いってらっしゃい。
มีแววว่า น่าจะตาย หมู่ก็ ขออนุญาตฝากของฝากไปก่อนแล้วกัน
長距離通信の準備完了。
ไปเลย
座標確定。
แล้วเราก็อยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแหละ
作戦残り時間2分だよ。拠点の重要度が上昇したよ。
ไม่รู้เพื่อนเราถอยมาหรือเปล่านะเพราะว่าหุ่นแต่ละตัวนี่น่าจะเป็นตัวที่เอาตัวรอดไม่ได้
後方部隊から支援砲撃が来るよ。
หมายถึงว่ากิ้งไม่ได้นะ
砲撃終了だよ。支援砲撃の効果あったみたい。
เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาแถวนี้ถอยมาแถวนี้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไอ้ตูใหญ่ถอยมาถอยมา เอาไอ้ตูใหญ่แม่งไม่ถอยมาเอา
味方がやられたよ。
ใครวะ ไม่รู้ มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงชอบท้าปืนจังเลยฮะ
味方がやられ
คือถ้าพี่ไม่ได้ชาร์จนี่พี่จะนอนไม่หลับเหรอ
中継地点で敵が制圧。
ถามหน่อย อุ้ยเดี๋ยวกูไม่ขึ้นแล้วกูไม่ขึ้นแล้วกูเห็นใครแม่งแอบนั่งอยู่
撃破。
โอเค
中継地点で敵が制圧。
ยิงไปเหรอพี่ เดี๋ยวก่อนขอเอานี้ก่อนขอนี้ก่อน ทัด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  อุ้ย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 กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับถือดาบมากลัวแล้วครับกลัวแล้วครับพี่กลัวแล้วครับ
作戦残り時間。
ทัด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 แมงบังปืนกูมิดเลย นี่ไงยิงขา มึงก็บ้าส่งฟาเนลมาหากูจังเลยอะไรไม่มีคนเก็บหุ่นแดงให้เอ้ยนู่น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 
攻撃
แม่งถ้าปืนกูโหลดเสร็จนะ แต่ มันคันไว้คันมืออยากไปยิงขัดพี่เขามากอะ
モビルスーツを撃破。
ถ้าก็แบบเหมือนเราไป <laughs> สะกิดขาเขาตอนเขากำลังยืนในห้อง เนี่ยเฮ้ยเขายิงแล้วเย้ปิว <laughs> โลกจิตชิบหายเลยกู ไม่โดน อะไรล่างยานบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบเก่งหลบเก่งครับพี่หลบเก่ง บีบมา เฮ้ย อะไรฮะอะไรฮะตาย
モビルスーツを撃破。
ไอ้นี่ตาย โอเคเรียบร้อยไปอยู่
作戦時間終了。
บันเทิงว่ะ มีคนศรัทธาในการทำอะไรหมายเลข4บูสเตอร์กับ G02 นี่ก็ยิ้มพอละ อย่างที่บอกกันว่า <laughs> ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวกว่าแดงคุมกำเนิดก็คือ <laughs> คนหลอน โอ้แบบยิงมันๆเลยอะ แล้วอย่างชอบเลยเนี่ยคนที่แบบว่าอยากจะใช้ความพยายามที่มีทั้งหมดในการชาร์จปืนให้ยิงโดนหุ่นในคอร์ส650นะครับ
今回の戦闘報酬だよ。